หมดปัญหางานตัดไม้ที่ยุ่งยาก ไม่ว่าจะเป็นท่อนซุงหนาๆ หรือกิ่งไม้สูงๆที่เข้าถึงยาก ขอแนะนำเลื่อยไฟฟ้าไร้สาย OSUKA 6 นิ้ว ที่มาพร้อมก้านขยายได้ยาวพิเศษ ตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้งานสวนของคุณเป็นเรื่องง่ายกว่าที่เคย รายละเอียดสินค้า ไร้สายใช้งานได้ทุกที่ ไม่ต้องเสียบปลั๊กหรือเติมน้ำมัน มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุสูง 25,000 มิลลิแอมป์ถึง 2 ก้อน พกพาสะดวกใช้งานได้ยาวนาน ก้านขยายได้ถึง 5 เมตร ตัดกิ่งไม้บนที่สูงได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องปีนป่ายให้เสี่ยงอันตราย มอเตอร์ทองแดงบริสุทธิ์ 14,800 วัตต์ พลังแรงสูง ทนทาน ลดการสึกหรอ และยืดอายุการใช้งาน น้ำหนักเบา ใช้งานมือเดียวได้ ตัวเครื่องบางและหนักเพียง 1.3 กิโลกรัม ถือได้สบาย ไม่เมื่อยล้า เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว รับประกันสินค้า ร้านค้ารองรับการคืนเงินเต็มจำนวนภายใน 7 วัน และมีบริการหลังการขาย มั่นใจในการสั่งซื้อได้เลย จัดส่งรวดเร็วจากประเทศไทย ถึงมือคุณในกรุงเทพและใกล้เคียงภายใน 1-3 วัน และต่างจังหวัด 2-3 วัน เปลี่ยนงานหนักให้เป็นงานเบา สั่งซื้อเลื่อยไฟฟ้าไร้สาย OSUKA เลยวันนี้ เพื่อความสะดวกปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการทำงาน
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ